สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมครับกลับมาเจอกันอีกหนึ่งครั้งครับผมนะวันนี้ครับนะก็วัน ที่ 9 นะครับวันศุกร์ที่ 9 นะครับเนาะ เดือนพฤษภาคมครับ2568 ครับ วันนี้มี 4 คู่ครับให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะครับเนาะก่อนอื่นเดี๋ยวไปสรุปผลงานเมื่อวานกันสักนิดนึงกันแล้วกันนะครับหน้าช่อง 4 ตัวนะครับเนาะเป็นอย่างไรกันบ้างครับ ก็นะครับกราบขอประทานอภัยด้วยครับด้วยแล้วกันครับสำหรับคุณผู้ชมนะที่ติดตามแล้วก็อาจจะรับชมย้อนหลังนะครับเนาะก็เป็น โคเปนเฮเกนครับเมื่อวานก็ให้ไปโคเปนเฮเกนนะครับแล้วก็สามารถไปได้ที่ 1-0 นะครับคู่นี้ก็ถือว่ายังไม่เสียอะไรมากนะครับเนาะก็ถือว่ายังมีผลตอบที่ดีนะครับ แล้วก็นะครับคู่ 2 ก็ฟิออเรนติน่าครับเนาะกับเรเบติสครับเรอัลเบติสครับคู่นี้ก็ให้มองที่เรอัลเบติสครับว่าจะไม่แพ้นะครับเสมอในเกมได้นะครับเนาะก็จริงๆแล้วนำก่อนด้วยซ้ำนะครับแล้วก็พี่ออก็มาไล่แซงในครึ่งเวลาหลังครึ่งเวลาแรกขอไปนะครับท้ายเกมครึ่งแรกก็ 2-1 นะครับครึ่งหลังทำอะไรไม่ได้ครับเรเบติสนี่จริงๆน่าจะตีเสมอได้ด้วยในเกมนะครับแล้วก็อาจชนะไปในเกมด้วยกดประตูทีมเยือนนะครับแต่ที่ไหนได้ครับเนาะก็ทำอะไรไม่ได้ครับเฉียดไปเฉียดมาไปต่อเวลาพิเศษก็เรเบติสครับนะยิงได้เป็น 2-2 นะครับก็ผ่านเข้ารอบไปนะครับชิงชนะเลิศนะครับคู่นี้เรเบติสก็ผ่านเข้ารอบไปนะครับ อีกคู่นึงครับโบโดกิมนะครับผมก็ให้มองที่เจ้าบ้านนะครับเนาะในราคาเสมอผู้มาเยือนอย่างสเปอร์นะครับ โบโดกิมทำได้ดีกว่านะครับครึ่งแรกนะครับมีโอกาสมากมายเลยทีเดียวนะครับของเกมได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดเลยนะครับแต่ทำไม่ได้จังหวะสุดท้ายยิงไม่ได้ครับเนาะมาโดสเปอร์ครับทีเด็ดสเปอร์ครับนะสวนกลับ นะครับก็ทำให้แพ้ไปนะครับคู่นี้ก็พลาดไปสำหรับโบโดกิมนะครับให้มองโบโดกิมนะครับเนาะ คู่สุดท้ายก็นะครับแมนยูกับบินเบาครับคู่นี้จริงแล้วบินเบานำก่อนด้วยซ้ำนะครับเนาะแล้วก็เล่นได้ดีกว่านะครับครึ่งแรกเล่นได้ดีกว่าเยอะเลยนะครับแล้วก็มีโอกาสจะทำได้2ประตูด้วยนะครับแต่นะครับก็พลาดไปนะครับมาแผ่วครึ่งหลังมาเจอ3 เม็ดเนาะ3 เม็ด4 เม็ดรวดเลยนะครับแล้วก็ทำให้พลาดท่าแพ้ไปนะครับยิ่งโดนเม็ดแรกไปก็ทำให้ถอดใจนะครับผลต่างประตูได้เสียมันต่างกันเยอะนะครับก็เลยคู่นี้ก็ให้มองไปที่บินเบานะครับก็พลาดไปขอประทานอภัยด้วยกันแล้วกันอ้าววันนี้มีต่อครับนะเอาแบบวิเคราะห์สั้นๆแล้วกันนะครับเนาะท่านชอบแนวไหนนะครับเลือกจิ้มไปนะครับผมไม่บังคับนะครับเป็นการแค่ทัศนะส่วนตัวของผมนะครับเนาะส่วนในบ้านของเรานะครับนะก็ ยังมีผลประกอบการนะครับที่ถือว่านะครับค่อนข้างดีนะครับมีทีมงานนะคอยให้ทัศนะอยู่นะครับหลายท่านด้วยกันนะครับก็มีทั้ง45นาทีนะครับมีทั้งสูงเต็มเกมนะครับแล้วก็มีชุดโครงการนะครับให้กับท่านที่อยากสนใจเข้ามานะครับฟรีทุกอย่างนะครับเนาะยังไงก็ลองเปิดใจดูครับไม่เป็นไรครับเนาะยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยกันแล้วกันไปดูกันต่อวันนี้ครับ ขอบคุณผู้ชมครับทุกท่านไป รับชมเกม4เกมครับนะระหว่างในศึกของเยอรมันนะครับ 2นะครับเป็นเนิร์นแบร์กครับเจอกับโคโลนวันนี้เขาเปิดมาให้นะครับโคโลนนะครับนะมาต่ออยู่ที่ 0.75 ครับคู่ 2 ก็คอโซเซเรียครับอิตาลีครับเอซีมิลานเปิดบ้านนะครับเจอกับโบโลญญาครับคู่นี้เขาให้เอซีมิลานมา อยู่ที่ราคา 0.0.5 เช่นกันนะครับผมแล้วก็ลัสปามัสครับในศึกของลาลิกาสเปนครับพบกับราโยวาเยกาโนครับ คู่นี้เขาก็ให้มองลัสปามัสมาสื่อเข้ามาต่อนะครับผมแล้วก็โคมิตี้ครับในศึกแชมเปี้ยนชิพครับเพย์ออฟนั้นแรกครับโคมิตี้เปิดบ้านเจอกับซันเดอร์แลนด์เป็นอย่างไรรายละเอียดเดี๋ยวไปชมคู่แรกนะครับเนิร์นแบร์กกับโคโลนกันเลยครับ Head to Head ครับผลงานการพบเจอกันของทั้งคู่ครับ10 เกมหลังสุดก็เนิร์นแบร์กชนะไป7ครับเสมอ0แพ้ไป3ครับล่าสุดก็แพ้กับโคโลนนะครับนะเมื่อปี 2024 ครับวันที่ 15 เดือน 12 ครับโคโลนก็เปิดบ้านชนะไป3-1นะครับผมเอาคู่นี้นะครับก็เจอกันก็ยิงกันเยอะนะครับเนาะยิงกันเยอะนะครับออก สูงแรกนะครับไปถึง8 ครั้งด้วยกันนะครับนะ45 นาทีแรกนะครับก็ถือว่าใช้ได้ครับแล้วก็ออกเต็มเกมไปถึงนะครับ7 ครั้งด้วยกันนะครับคู่นี้เจอกันทีไรก็ใส่กันเยอะนะครับ10 เกมหลังสุดทุกรายการนะครับของเจ้าบ้านครับนะอย่างเนิร์นแบร์กครับก็ชนะ3ครับเสมอ2แพ้ไป5ล่าสุดก็แพ้กับนะฮะเอเวอร์เบิร์กไปนะครับนะ1-3นะครับก่อนหน้านั้นก็ไปเสมอกับฟอร์ทูน่านะครับดูเซดอร์ไป3-3นะครับ10 นัดหลังสุดของผู้มาเยือนอย่างโคโรนกันบ้างกันละกันนะครับผมโคโรนครับนะ10 นัดหลังสุดก็ชนะไป4เสมอ2แพ้ไป4ครับล่าสุดก็เปิดบ้านเสมอกับ เลเกนเบิร์กไปนะครับ1-1นะครับผมไปดูนะครับตลาดปัจจุบันสักนิดหนึ่งกันละกันครับเป็นอย่างไรครับตลาดก็เปิดมาให้นะครับที่ โคโรนนะครับมาต่ออยู่ที่ 0.75 นะครับเนาะก็เลิกจ่ายนะครับน้ำ-10ทั้งสองฝั่งนะครับ ราคา1คูณ2ตามสูตรของผมนะครับ ก็นะครับราคา 0.75 นะครับจริงๆแล้วมันก็ต้องอยู่ที่ประมาณ3 จุดผู้เสมออยู่ที่ 3.75 นะครับผมตอนนี้ก็ขยับไปที่ 4.28 4.35 4.45 ราคาแบบนี้ครับมันเป็นราคา1ลูกนะครับผมราคาต่อ1ลูกนะครับเนาะไม่รู้ว่า ผมว่าขยับไหลแน่นอนนะครับนะราคาจาก 0.75 ผมว่าคิดว่าก่อนเตะเช็คให้ดีนะครับคู่นี้อาจจะมีราคาไหลขึ้นไปนะครับแต่ตอนนี้เลือกจ่ายแบบนี้ก็คือการันตีว่ามีสกอร์แน่นอนนะครับคู่นี้ ภูหน้ามาต่อจริงๆแล้วจ่ายอยู่ที่นะครับ 1.64 ลงมาครับแต่ตอนนี้โอ้โหจ่ายอยู่ 1.53 1.50 ครับลูกศรสีเขียวไหลลงมาแบบนี้ครับบอกชัดเจนว่าวันนี้นะครับผู้มาเยือนนะเอาแน่ครับเนาะเพราะว่าลุ้นพื้นที่นะครับแย่งตำแหน่งแชมป์กันด้วยนะครับผมแล้วก็ ฝั่งหน้าบอลลองเองนะครับต้องจ่ายอยู่ที่นะครับ 5.0 ขึ้นไปตอนนี้จ่ายอยู่ที่ 5.50 นะครับ 5.30 5.20 ลูกศรสีแดงไหลส่วนขึ้นแบบนี้นะครับบอกถึงว่าวันนี้นะครับ ผู้มาเยือนนะครับอย่างโคโลนเอาแน่ครับนะคู่นี้เอาแน่ครับราคาเปิดมาเต็มเกมอยู่ที่3ลูกนะครับผมตอนนี้ก็ไม่มีการขยับปรับเปลี่ยนแต่อย่างใดนะครับเอาไปดูความพร้อมของทั้งคู่กันนิดนึงครับ เนิร์นแบก อยู่ในช่วงที่ฟอร์มการเล่นเข็นไม่ขึ้นจริงๆช่วงนี้เนาะนะครับอย่างที่บอกครับว่า มาชนะใครมาเป็นเกมที่3ติดต่อกันเข้าไปแล้วนะครับแถมที่แย่ไปกว่านั้นก็คือเกมนี้นะครับก็จะไม่ได้ใช้งานของพวกดานิโลนะครับโซอาเรสนะครับ แล้วก็วิงแบ็กซ้ายที่ติดทดแบนนะครับจากการสะสมใบเหลืองครบโควต้านะทำให้ต้องลุ้นว่าใครจะได้รับโอกาสนี้แทนนะส่วนที่เหลือก็เลือกใช้ผู้เล่นชุดเดิมครับ ที่ดีที่สุดนะครับนำทัพมาโดยมาฮีเอมเรรี่ครับกับจอห์นกับจานิสนะครับ อันติสเต้นะครับสองหัวหอกตัวเก่งนะครับที่บวกสกอร์ลงกันไป11ประตูลงล่าตะข่ายนะครับส่วนโคโลนเองนะครับแล้วรองจากฝูงนะครับในลีกก็จริงแต่ผลงานช่วงหลังๆก็ถือว่าดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับหลังจากที่เก็บจะชนะค่อนข้างได้น้อยเนาะนะครับหลังจากที่อย่างไรก็ตามนะด้วยสภาพทีมที่ค่อนข้างสมบูรณ์กว่านะครับมีตัวผู้เล่นบาดเจ็บคาสต็อก3รายซึ่งไม่มีผลต่อการจัดทัพอยู่แล้วนะครับผมมองว่าอย่างนั้นเนาะ คาดว่าในนี้นะก็จะยังได้เห็นพวก ลูค่านะครับ วัตสมิธนะครับที่ลงไป28นัดทำไป7ประตูนะครับรับหน้าที่เชื่อมเกมระหว่างแดนกลางกับแดนหน้านะครับโดยจะมีพวกดาเมียนราวนะครับ28นัด10ประตูนะทีมแลมโพเล่นะครับ33นัด23นัดขออภัยนะครับ10ประตูนะครับล่าตะข่ายต่อไประบบการเล่นก็น่าจะมาระบบ 4-3-1-2 นะครับ เอาจริงๆนะครับเนาะอันนี้ก็แบบสั้นๆเลยก็แล้วกันนะครับ ก็อยู่ในช่วงที่ผลงานดูไม่จืดทั้งคู่เลยครับเนาะจริงๆแล้วถ้าให้เลือกว่าอยู่ฝั่งไหนมีแววเข้าวินมากกว่ากันกับราคา 0.75 กับ ความน่าจะเป็นแล้วก็แรงจูงใจนะครับเนาะโคโลนนะครับ ก็มาต่ออยู่ที่ 0.75 นะครับก็ต้องยอมรับแล้วครับว่าชั่วโมงนี้นะครับก็ต้องเอาเต็มที่นะครับเพื่อลุ้นแชมป์นะเต็มตัวหลังจากตามหลังจากฝูงเพียงแค่คะแนนเดียวเท่านั้นนะครับยังไงก็ต้องมองว่าออกไปเยือนวันนี้พร้อมที่ ทุ่มสุดตัวนะอันนี้ความคิดส่วนตัวผมนะครับผม เนิร์นแบกเองนะครับเนาะ3นัดท้ายสะกดคำว่าชนะใครไม่เป็นเลยนะแถมขุมกำลังวันนี้ก็ขาดตัววิงแบ็กตัวซ้ายตัวเก่งที่ทดแบนไปซะด้วยนะครับผมมองว่าคู่นี้นะครับ 0.75 นะครับโคโลนไปถึงครับ กับ เต็มเกม 3.00 นะครับผมให้มองคู่นี้ติดเต็มเกมไปด้วยครับ 2-1 นะต้องมีนะครับมองว่าโคโลนวันนี้น่าจะมาเก็บชัยได้นะครับเหนือเจ้าบ้านเดินแบกไปได้นะครับผม คู่นี้ผมมองไปที่โคโลนครับไปคู่ที่2กันต่อครับนะเกาโซเซเลียไอเตลีครับเอซีมิลานนะครับพบกับโบโลญญาครับ เอซีมิลานนะครับทีม อันดับ9นะครับของในตารางเซเรียอาครับพบกับโบโลญญาอันดับ7ครับคู่นี้มีผลนะครับเนาะต่อการแย่งพื้นที่นะครับฤดูกาลหน้านะครับใน ฟุตบอลยุโรปนะครับทั่วยุโรปนะครับไปดูเอซีมิลานครับลงแข่งไป35นัดครับก็ชนะ16เสมอ9แพ้10ได้55ครับเสีย39มี57แต้มหลังอันดับ9ครับผมโบโลญญาครับ35นัด นะครับชนะ16เสมอ14แพ้5ได้53เสีย38 62แต้มล้ำอันดับ7นะครับในเวลานี้นะครับ อ่ะไปดูปัจจุบันครับเขาไปทางที่ทางใดกันบ้างไปดูครับตลาดปัจจุบันเรา ปัจจุบันครับเขาเปิดมาให้นะครับ ที่นะครับราคาปอนะครับเป็นเอซีมิลานนะครับต่อปอนะครับเลือกจ่ายน้ำ-5นะครับแล้วก็ผู้มาเยือนอย่างโบโลญญานะครับก็เลือกจ่ายน้ำขาวนะครับเอาคู่นี้ไปดูคู่เสมอนะครับคู่เสมอนะครับราคาจริงๆแล้วต่อปอต้อง 3.40 ขึ้นไปครับบวกยิ่งดีการันตี ให้มีสกอร์เกิดขึ้นครับแต่ตอนนี้จ่ายอยู่ที่ 3.20 3.35 ลูกศรสี เขียวไหลลงมาแบบนี้นะครับไปไม่ถึงเลทนะราคาผู้เสมอแบบนี้นะครับเนาะก็ดูแล้วนะครับวันนี้ผู้มาเยือนอย่างนะครับโบโลญญาเองก็ต้องหวังแล้วครับนะเพื่อจะมีคะแนนนะครับเพื่อลุ้นพื้นที่ในโควต้ายุโรปต่อไปในฤดูกาลต่อไปครับผูหน้าบอลต่อจริงๆครับต้องจ่ายอยู่ที่นะครับ ราคาปอ 2.10 ลงมายิ่งแห้งยิ่งดีการันตีนะครับให้นะครับหน้าบอลต่อนะครับแต่ตัวนี้จ่ายอยู่ที่ 2.31 2.37 ลูกศรสีแดงไหลสวนไปทุกสำนักเลยแบบนี้ไม่ต้องบอกว่าเอซีมิลานจะเป็นเสียเด็ดขาดนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าจะไม่มีโอกาสนะครับก็มีโอกาสเบียดกันชนะได้นะครับผม ราคาหน้าบอลรองจริงๆนะครับจ่ายอยู่ที่นะครับ 3.20 บวกยิ่งดีครับการันตีให้กับหน้าบอลรองนั้นพ่ายแพ้ออกไปแต่ตอนนี้จ่ายอยู่ที่นะครับผม 2.70 ลูกศรสีเขียวไหลลงมา 2.70 2.90 แบบนี้นะครับก็บ่งบอกว่าวันนี้ผู้มาเยือนก็ต้องลุ้นแล้วครับนะโคโลนเองก็ต้องลุ้นแล้วครับนะวันนี้ขออภัยนะครับไปโคโลนอีกแล้ว โบโลญญานะครับเนาะโบโลญญาเองนะครับก็ต้องลุ้นแล้วครับวันนี้นะครับเพื่อจะลุ้นทำอันดับนะครับไปดูความพร้อมของทั้งสองทีมครับ ฟอร์มการเล่นในบ้านนะครับของเอซีมิลานนะครับ17 นัดในฤดูกาลนี้ครับชนะไป7เสมอ7แพ้3ครับได้25เสีย15นะครับผมส่วนฟอร์มการเล่นนอกบ้านของโบโลญญาเป็นยังไงครับ17 นัดชนะ6เสมอ7แพ้4ได้21เสีย23นะครับอ่ะคู่นี้ เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับก่อนเกมวันนี้เจ้าถิ่นเอซีมิลานนะครับ ก็ภายใต้การคุมทีมของเจโซคอนไซเซานะครับผลงานในลีก5เกมหลังสุดคว้าชัยไป3นะครับส่วนสภาพความพร้อม ก็วันนี้พวกเขาจะขาดปีกตัวเก่งอย่างราฟาเอลนะเลอาครับที่ติดโทษแบนหมดสิทธิ์ลงสนามขณะที่ตัวเจ็บนอกเหนือจากนั้นก็น่าเดิมๆนะครับยังเสียพวกยูซุฟฟูนาน่าไปนะครับเพิ่มเข้าไปอีกรายนะครับทางด้านการจัดทัพบ้านในระบบ 3-4-3 แดนกลางจะใช้ปากูรูเบนนะรอบตันชิกนะครับแล้วก็ กับทิยานี่นะครับ ไรเดอร์นะครับผมคอยปั้นเกมร่วมกับสนับสนุนคอยปั้นเกมร่วมกันนะสนับสนุนสามภาษาแดนกลางแดนหน้าอย่างพวกคริสเตียนพูลิซิตนะครับเนาะที่ลงไป3นัดยิงไป4ประตูลูก้าโยวิกนะ12นัด2ประตูแล้วก็ชูเอานะครับ เฟลิกนะครับ12นัดลงล่าตะข่ายร่วมกันนะครับผมเป็นประมาณนั้นกันละกันทางฝั่งผู้เยือนโบโลญญาเองนะครับภายใต้ทางการทำทีมของกุนซือวิเซนโซนะอิตาเลียโนนะครับผลงานในลีก5เกมหลังสุดคว้าชัยไปได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับสภาพความพร้อมของเกมวันนี้ตัวเจ็บยังเป็นหน้าเดิมๆนะครับระบบการเล่นน่าจะ 4-2-3-1 แล้วครับนะแผงมิดฟิลด์ตัวลุก จะวางพวกริคาโดนะ ออโซลินี่นะครับ พวกเยนออกาศนะครับแล้วก็นิโคโลนะกัมเบกีนะครับจับประสาน ร่วมกันนะครับโดยมีกองหน้าตัวเป้าอย่างพวกใช้นะครับดาลิงก้า29 นัดทำ2ประตูลงล่าตาข่ายนะครับผม อ่ะไปดูครับบทสรุปของผมส่วนตัวกันละกันวันนี้นะครับผม เอซีมิลานกลับมาฟอร์มดีชนะ3เกมติดนะฮะ ก็ ยังอยู่ในสถานการณ์ลุ้นพื้นที่ UCL นะครับอีกทั้งยังมีเกมรับ มีเกม รอบชิงกับโบโลญญานะครับเนาะในศึกของ ฟุตบอลถ้วยนะครับเนาะก็มองว่าเกมนี้นะคงเล่นแบบสบายๆต่างกับทีมเยือนนะครับที่ต้องเดินเต็มที่เพราะจะได้ อย่างที่บอกแล้วครับล่าสุดก็เสมอยูเว่มาเนาะนะครับก็ล่าสุดทำพื้นที่ UCL นั้นนะครับต้องใส่ใจกว่านี้นะครับแม้ว่านัดนี้นะครับเล่นในหลังเหย้าของ เอซีมิลานนะครับแต่ว่าแรงจูงใจโบโลญญาต้อง บุกมาลุ้นนะครับย้ำแค้นเอาชนะให้ได้มาเหมือนนัดเจอกันล่าสุดนะครับวันนี้ยังไงก็ต้อง ใส่เต็มที่แล้วครับโบโลญญาเนาะนะครับ ผมมองว่าวันนี้นะครับผมนะ โบโลญญา กับราคาต่อของเอซีมิลานนะครับในราคาต่อที่ราคาปอนะครับผมมองว่าวันนี้โบโลญญานะครับ อาจจะไม่แพ้กลับออกไปนะครับผมส่วนตัวนะครับผมมองที่โบโลญญากันแล้วกันนะครับคู่นี้ให้ติดสกอร์ต่ำนะครับที่ 2.5 ลงมาด้วยกันแล้วกันนะครับผมว่าไม่น่าจะไปถึง3ลูกเนาะคู่นี้นะครับผมเอาไปกันต่อครับอีกหนึ่งคู่ครับ ไปดูในศึกของลาลิก้าสเปนลาสพามัสครับพบกับราโย บาเยกาโนครับ ลาสพามัสครับอันดับ 18 นะครับในศึกของลาลิก้าสเปนนะครับพบกับบาเยกาโนครับอันดับ 8 นะครับนะเตะกันเวลาตี 2นะครับตามเวลาประเทศไทยนะครับ สื่อเขาให้ลาสพามัสต่ออยู่ที่นะครับ ราคาปอนะครับ 0.25 นะครับ หรือว่า0นะครับขีด 0.5 นะครับคู่นี้นะครับทำไมถึงต้องต่อราคาปอเดี๋ยวไปดูรายละเอียดเนื้อหาครับเฮดการพบเจอกันของทั้งคู่นะครับเป็นอย่างไรกันบ้าง10 นัดหลังสุดครับลาสพามัสชนะไป2เสมอ3แพ้ไป5ครับล่าสุดก็ ออกไปเยือนครับชนะบาเยกาโนไปได้3-1นะครับแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็ลาสพามัสก็ชนะนะครับบาเยกาโนไปอีกนะครับเนาะ 2-0 นะครับแต่ต้องย้อนไปเมื่อปี 2024 นะครับทั้งสองเกมนะครับ10 นัดล่าสุดนะครับของเจ้าบ้านลาสพามัสเป็นยังไงครับทุกเกมนะครับ ชนะไป2เสมอ3แพ้ไป5ครับผมนะล่าสุดก็เปิดบ้านแพ้มาเลเซียไป2-3นะครับแล้วก็ออกไปเยือนนะครับแอตเลติกบิลเบาก็แพ้ไป1-0นะครับเอา10 เกมหลังสุดนะครับของ บาเยกาโน่ครับผู้มาเยือนวันนี้ครับนะบาเยกาโน่เองก็ชนะ2เสมอ3แพ้ไป5ครับล่าสุดก็เปิดบ้านชนะเกเตเฟ่เป็น1-0นะครับก่อนหน้านั้นก็ไปเยือนแอตเลติโกมาดริดก็แพ้ไป3-0นะครับเนาะ3นัดล่าสุดก็เสมอ1แพ้1ชนะ1นะครับ3นัดล่าสุดของเจ้าบ้านเองก็แพ้ไป2ชนะ1ครับอ่ะฟอร์มก็ไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่คู่นี้ไปดูตลาดปัจจุบันกันแล้วกันครับว่าเขาเปิดมาเป็นแบบไหนครับ ปัจจุบันนะครับคุณผู้ชมนะตอนนี้ 10 โมงกว่าๆนะครับก็แฮนดิแคปครับเขาเปิดมาให้ราคาที่ ลาสมัสเจ้าบ้านครับต่อราคา 0.25 อยู่นะครับเนาะก็เลือกจ่ายน้ำ-5นะครับแล้วก็เลือกจ่ายน้ำฝั่งผู้มาเยือนนะครับเป็นน้ำขาวนะครับราคาพูลเสมอคู่นี้นะครับผม1คูณ2ในสูตรของผมนะครับนะราคาแบบนี้ต้องจ่ายที่ 3.40 บวกขึ้นไปครับยิ่งมากยิ่งดีการันตีให้มีสกอร์นะครับแต่นี้เลือกจ่ายอยู่ที่ 3.30 3.25 ลูกศรสีเขียวสีแดงสลับสวนทางกันแบบวุ่นวายไปหมดเลยตอนนี้นะครับผมก็ยังไม่ได้การันตีว่าคู่นี้จะยิงกันเยอะนะครับเลือกจ่ายผูหน้าบอลต่อนะครับอย่างลาสมัสเองนะครับจริงๆเลือกจ่ายอยู่ที่ 2.10 ลงมายิงน้อยยิ่งดีครับการันตีให้หน้าบอลต่อเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแต่ตอนนี้จ่ายอยู่ที่ 2.42 2.45 นะครับเนาะลูกศรสีเขียวมีการปรับไหลลงมาเล็กน้อยนะครับจ่ายแบบนี้ไม่ได้ให้ค่าความสำคัญกับเจ้าบ้านสักเท่าไหร่นะครับผูหน้าบอลรองนะครับจริงๆเราจ่ายอยู่ที่ 3.20 แต่ตอนนี้เลือกจ่ายอยู่ที่ 2.83 2.70 3.05 2.85 นะครับลูกศรสีเขียวสีแดงไหลสวนทางกันนะครับคู่นี้นะก็ยังไม่ชัดเจนนะครับเนาะว่า ผู้มาเยือนนะครับจะเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเหมือนกันนะครับเนาะราคาสูงเต็มเกมเป็นยังไงครับเขาเปิดมาให้ 2.25 นะครับมาก็ขยับไปที่ 2.50 นะครับเนาะเลือกจ่ายน้ำ ฝั่งหน้าบอลรองที่น้ำขาวนะครับแล้วก็จ่ายน้ำหน้าบอลต่อนะครับสูงไปที่น้ำ-5นะครับผมคู่นี้ไปดูความพร้อมของ ทั้งคู่ครับ รายชื่อแล้วก็ผู้เล่นบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆแล้วก็สภาพความพร้อมของทีมสักนิดหนึ่งกันแล้วกันครับ ไปเริ่มที่เจ้าบ้านครับลาสปามัสเองนะครับนะ เล่นในเกมเหย้านะครับในลีกมาทั้งหมดนะครับ17นะครับผม17นัดนะครับชนะ4เสมอ5แพ้8ได้21เสีย27ครับนะในฐานะเป็นเกมเหย้านะแล้วผู้มาเยือนเองครับอย่างราโยเองนะครับเล่นเป็นเกมเยือนก็17นัดครับชนะ5เสมอ5แพ้7ได้14เสีย18นะครับผมความพร้อมล่าสุดครับ ลาสปามัสครับเพิ่งจะเปิดหลังพ่ายกับมาเลเซียไป 2-3เมื่อลีกสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนาะสำหรับความพร้อมของลูกทีมของลูกเตะก็คงยังไม่มีรายชื่อของ คิเรียนนะครับโรดิเกสกับนะเยสเปอร์นะครับนะลิส ชิลเลเซนนะครับสองแข้งเดี้ยงหน้าเดิมนะครับที่ยังไม่หายอาการบาดเจ็บนะครับคาดว่ามาร์ติเนสนะครับเตรียมวางหมากใส่ระบบ 4-2-3-1 ครับโดยมีโอลิเวอร์นะครับแม็กเบอร์นี่ครับออกสตาร์ทยืนหน้าเป้าล่าสกอร์นะแล้วก็ใช้ฟาบิโอซินวานะครับรับจ็อบ playmaker นะคอยสนับสนุนอยู่ด้านหลังตามเดิมนะครับผมประมาณนี้นะครับ ลาโยบาเยกาโนครับนะกุนซือของอันติโก้นะครับเปเรสเพิ่งจะเปิดหลังเชือดเกตาเฟ่มา 1-0 นะครับนะในศึกลีกนะช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมครับ ก่อนทำศึกเนาะก็ไม่ว่า จะไม่สามารถใช้บริการพวกปาเตชิลนะครับ กลางรับนะคนสำคัญที่ติดโทษแบนแล้วก็สะสมใบเหลืองครบโควต้านะเช่นเดียวกับพวกโจนี่นะครับมอนเทรียนนะครับแล้วก็อับดุลอามูมินนะครับสองแข้งเดี้ยงค้างสต็อก ซึ่งยังไม่หายดีคาดว่าเปเรสนะครับจะมาในระบบ 4-2-3-1 โดยมีอาร์ดี้เอ็มบาบ้านะครับออกสตาร์ทยืนหน้าลาดตาข่ายโดยใช้นะครับไอแซคนะปาราซอนนะครับรับอาสาปั้นเกมอยู่ด้านหลังตามสูตรเหมือนเดิม เอาทัศนะส่วนตัวของผมครับรัสมัตเองนะครับ จะรับบทเป็นท่านต่อสำหรับวันนี้เนาะ เพราะสถานการณ์หนีตายบีบบังคับให้พวกเขาต้อง 3 แต้มเท่านั้นนะครับผมเพื่อลุ้นพื้นที่ หนีตายให้ได้นะครับ แล้วก็ด้วยฟอร์ม 2 เกมท้ายเกมในลีกนะนอกจากจะปราชัยแล้วนะครับเนาะยังโดนแนวลุกถลุง ยังโดนถลุงแนวรับขออภัยนะยับเยินไป 4 เม็ดด้วยกันฉะนั้น ยังไม่พอทางฝั่งอาคาโตกะอย่างราโยนะครับมาวันนี้ครับต้องการคะแนนเพื่อลุ้นพื้นที่นะไปบูฟุตบอลยุโรปผมว่าอย่างนั้นนะในซีซั่นหน้าอีกด้วยฉะนั้น การต่อของเจ้าบ้านนะครับที่ราคา 0.25 ผมขอมองไปที่ราโยบาเยกาโนครับวันนี้นะครับนะมองได้2มุมนะครับก็ลุ้น2มุมนะครับ ผมว่าดีกว่านะครับไปที่ ราโยบาเยกาโนครับนะอาจจะเสมอได้แล้วก็อาจจะชนะ 1-0 นะครับให้มองสกอร์ต่ำไปที่ 2.5 นะครับเนาะคู่นี้ผมไปที่ ทีมเยือนอย่างบาเยกาโนในราคา 0.25 ครับคุณผู้ชมครับปิดท้ายด้วยแชมเปี้ยนชิพ รอบเพลย์ออฟนะครับเลื่อนชั้น นัดแรกครับโคเวนทรีพบกับซันเดอร์แลนด์ครับ โคเวนทรีครับ ทีมอันดับ 5 ครับของตารางแชมเปี้ยนชิพครับผมพบกับซันเดอร์แลนด์ทีมอันดับ 4 ครับ เป็นฟุตบอลรายการเพลย์ออฟนัดแรกนะครับผมนะโคเวนทรีเป็นเจ้าบ้านก่อนนะครับ วันนี้เตะกันเวลาตี 2ครับตามเวลาในประเทศไทยครับก็เลือกต่อโคเวนทรีอยู่ที่ 0.25 ครับเขาเปิดมาให้แบบนั้นนะครับผมไปดู Head to Head ของทั้งคู่กันแล้วกันนะครับอันดับตารางคะแนนล่าสุดเป็นอย่างไรครับนะโคเวนทรีเก่ง 46 นัดชนะ 20 เสมอ 9 นะครับแพ้ 17 ได้ 64 ครับมี 58 ครับเสีย 58 เนาะขออภัยนะครับแล้วก็มี 69 แต้มรั้งอันดับ 5 นะครับส่วนซันเดอร์แลนด์เองก็ 46 นัดชนะ 21 เสมอ 13 แพ้ 12 ได้ 58 เสีย 44 นะครับมี 76 แต้มนะครับรั้งอันดับ 4 นะครับผลงานการพบเจอกันนะครับ 10 นัดหลังสุดครับเป็นโคเวนทรีครับชนะ 5 เสมอ 5 นะครับ ไม่แพ้กันนะครับเนาะคู่นี้ก็ชนะ 5 เสมอ 5 โคเวนทรี ถือว่าทำได้ดีนะครับผม 10 นัดหลังสุดทุกรายการเป็นอย่างไรสักครู่ไปดูกันเลยครับ หลังสุดของโคเวนทรีครับถือว่าสวยหรูดูดีทีเดียวนะครับเนาะชนะ7นะครับเสมอ0แพ้3ล่าสุดก็เปิดบ้านชนะมิดเดิลสโบไปได้2-0นะครับนะก็ตามไปด้วยเปิดบ้านชนะเวสต์บรอมวิชอัลเบียนไปอีก2-0นะครับโอ้โห5 3นัดรวดนี่ชนะหมดเลยนะครับผมนะสุดยอดครับฟอร์มอย่างโคเวนทรีซิตี้วันนี้ครับผม ไปดูฝั่งผู้มาเยือนอย่าง ซันเดอร์แลนด์กันบ้างเป็นอย่างไรครับซันเดอร์แลนด์10นัดหลังสุดก็ชนะ4เสมอ2แพ้4ครับล่าสุดก็ออกไปเยือนแพ้ออกฟอร์ดยูไนเต็ดไป2-0ก่อนหน้านั้นก็นะครับไปเยือนแพ้กับบริสตอลซิตี้ไป2-1นะครับไปดูปัจจุบันเขาไหลไปที่ทางใดไปดูครับ กับปัจจุบันตอนนี้ครับตามที่สื่อเขาบอกมาให้นะครับแล้วก็เปิดมาที่ราคาตลาดเอเชียเรานะครับราคาปออยู่ที่โควิตี้ต่อปอนะครับเลือกจ่ายน้ำ-10ครับผมแล้วก็เอาฝั่งผู้มาเยือนก็เลือกจ่ายน้ำนะครับ-10แต่ลูกศรสีแดงตอนนี้กำลังสวนขึ้นเป็นน้ำ-5นะครับนะยังไงก็เช็คราคาให้ดีคู่นี้นะครับก่อนเตะสัก1ชั่วโมงก็แล้วกันนะครับผู้เสมอตามจริงแล้วคู่นี้ครับจากราคาปอจริงๆแล้วต้องจ่ายอยู่ที่ 3.40 นะครับบวกขึ้นไปครับการันตีให้มีผู้ชนะแต่ตอนนี้เลือกจ่ายอยู่ที่ 3.15 นะครับยังไม่ถึง rate ในการจ่ายที่แท้จริงนะครับ หูหน้าบอลต่อจริงๆแล้วต้องเป็นเศษขาดอยู่ที่นะครับ 2.10 ยิ่งน้อยยิ่งดีการันตีนะครับให้หน้าบอลต่อชนะครับแต่ตอนนี้เลือกจ่ายอยู่ที่ 2.20 2.28 นะครับแต่ลูกศรสีเขียวก็มีการปรับไหลลงมานะครับผมก็ยังไม่ถึง rate นะครับเนาะคู่นี้นะครับผูหน้าบอลจริงๆแล้วต้องจ่ายอยู่ที่ 3.20 นะครับแต่ตอนนี้เขาเลือกจ่ายอยู่ที่ 3.20 3.35 3.35 3.40 ลูกศรสีแดงไหลขึ้นไปอย่างนี้ก็เอาผมบอกว่าวันนี้นะครับเจ้าบ้านเองก็ต้องใส่เต็มที่แล้วครับนะ เป็นเกมนัดแรกด้วยนะครับในการเพลย์ออฟก็ต้องลุ้นเต็มที่ไปก่อนราคาเปิดมาราคาเต็มเกมอยู่ที่ 2.25 นะครับเนาะตัวนี้ขยับขึ้นลูกศรสีแดงขึ้นไปเป็น 2.50 คู่นี้นะครับผมถ้าอยู่ใน rate ของ 2.25 นะครับ ผมว่าคู่นี้นะครับไปบนเต็มเกมนะครับก็จะดูดีนะครับแล้วก็เหมาะสมนะครับผมไปดูนะครับสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมแบบเร็วๆเลยนะครับก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับ ผมเป็นที่นะครับผมเล่นเป็นในเกมเหย้านะครับ ก็แข่งมา 23 ครับชนะ 14 เสมอ 3 แพ้ไป 6 ได้ 40 เสีย 24 ครับซึ่งซันเดอร์แลนด์เองก็แข่งไปเกมเยือนก็แข่งมา 23 ครับชนะ 9 เสมอ 6 แพ้ไป 8 ได้ 26 เสีย 26 นะครับสภาพความพร้อมของทั้งคู่เป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับ เริ่มจากเจ้าบ้านอย่างคอเวนทรีครับ แฟรงค์แลมพาร์ดครับกุนซือครับวันนี้นะครับรอลุ้นนะครับเอฟเฟอร์สันนะครับ เมสันคลาสนะครับเนาะ30 นัด 5 ประตูนะครับ ตัวลุกนะครับที่พ่วงมีอาการบาดเจ็บนะครับอยู่ด้วยนะครับต้องทดสอบความฟิตนะครับแต่จะขาดพวกนอร์แมนนะครับบาเชตนะครับแล้วก็ โอลิเวอร์นะครับดอฟวินนะครับแล้วก็ผู้รักษาประตูมือหนึ่งชาวสวีเดนนะแล้วก็จะเป็นเบสลี่นะครับคอลินนะครับลงเฝ้าเสาแทนก็แล้วกันนะครับผมเบื้องต้นก็จะเป็นแกนหลักอย่างพวกแจ็ค รูโดนี่นะครับมิดฟิลด์ key man นะครับที่ยิงไป 9 ประตูนะครับและจ่ายไป 12 แอสซิสต์นะคอยผลิตกำลังบุกร่วมกับวิกเตอร์ท็อปนะครับแข้งเดนมาร์กนะครับสมทบอีก เข้าไป 6 ลูกนะครับนะถือว่าฟอร์มดีนะครับนะสนับสนุนหอกตัวเป้าอย่างฮาจิไรนะครับกดไป 12 ประตูในฤดูกาลนี้นะครับของแชมเปี้ยนชิพนะครับซันเดอร์แลนด์เป็นอย่างไรครับผมนะครับ เรจิสนะครับเรบิทเทนเนอร์แมวดำนะครับยอม ช่วงท้ายฤดูกาลนะครับเนาะปกติพ่าย 5 เกมติดเลยนะฮะเนื่องจากต้องการ save นะตัวมาพุ่ง รอบเพย์ออฟนะครับ โดยเฉพาะนะครับก็แกนหลักยังเป็นพวกแพทริกโรเบิร์ตนะครับมิดฟิลด์หมายเลข10นะครับที่ยิงไป 2 ประตูและจ่ายไป 7 แอสซิสต์นะครับคาคริกดาวลูกวัย17 ปีนะ ที่ทำไป 4 ประตูนะครับคอย support ให้นะครับผมก็คาดว่านะครับ เบอร์หนึ่งนะครับนะคู่กองหน้าเบอร์หนึ่งอย่างพวกวิลเลียมนะครับไซ ไอซิดอร์นะครับที่ยิงไป 12 ลูกในฤดูกาลปกตินะครับทางด้านตัวเจ็บเหลือแค่โรแมงนะครับบุลเล่นะครับที่ลงไป 22 นัดทำไป 5 ประตูแล้วก็ไนออนนะครับ ฮักกินนะครับแล้วก็เจเดนดานนะครับแล้วก็อาเมดนะครับอับดุลลาไฮนะครับที่ยังไม่สามารถช่วยทีมได้นะครับโคเวนตี้นะครับเนาะผมขอฟันธงไปเลยว่าส่งท้ายฤดูกาลปกตินะครับด้วยการกวาดชัยนะครับ3นัดรวดเลยนะครับแล้วก็ไล่สยบบอลสมาร์ทเวสต์บอมบิดแล้วก็มิดเดิลสโบมาได้นะครับแบบเกมศูนย์ทั้งหมดนะครับเนาะโอ้ถือว่าสุดยอดนะเฝ้ารังในถิ่นนะครับก่อนต้อนรับนะซันเดอร์แลนด์นะครับก็ วันนี้นะครับ ผมมองว่าโคเวนที่เจ้าบ้านนะครับฟอร์มการเล่นสุดยอดนะครับเนาะแล้วก็เป็นเพลย์ออฟนัดแรกด้วยนะครับเนาะช่วงท้ายซีซั่นนะครับคะแนนก็ทิ้งพรวดออกมานะครับแล้วก็แพ้ถึง5แมตช์ติดเลยสำหรับซันเดอร์แลนด์นะครับผมมองว่าวันนี้ นะครับ เจ้าบ้านโคเวนที่นะกับราคาต่อนะครับ0.25 นะครับผมว่าวันนี้โคเวนที่เอาชนะซันเดอร์แลนด์ไปได้นะครับเนาะ ด้วยสกอร์นะครับ 2-0 หรือ 2-1 นะครับคู่นี้นะครับถ้าสกอร์สูงเต็มเกมนะครับถ้ามีอยู่ที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งก็ให้ติดสกอร์สูงไปได้เลยนะครับคู่นี้นะครับผมมองโคเวนที่นะเจ้าบ้านวันนี้น่าจะชนะซันเดอร์แลนด์ไปก่อนในนัดเพย์ออฟนัดแรกวันนี้ครับ 2-0 หรือว่า 2-1 ครับอ้าวบทสรุป นะครับผม โคโลนนะครับผมไปที่โคโลนนะครับนะแล้วก็โบโลญญานะครับผมลองที่โบโลญญาครับ รัสพามัสนะครับผมลองที่บาเยกาโนวันนี้ครับในราคาปอนะครับผมโคเวนตี้ครับผมไปเจ้าบ้านโคเวนตี้ครับสรุปผลงานพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวสายๆเจอกันว่าจะเป็นอย่างไรขอบพระคุณทุกท่านทุกการติดตามครับผิดพลาดพลั้งไปขอประทานอภัยด้วยกันแล้วกันนะครับขอบพระคุณที่นะครับรับชมจนจบคลิปหรือว่าท่านอื่นๆที่รับชมย้อนหลังนะครับ ผมมือใหม่บอกตรงๆนะครับเราไม่โกหกกันนะครับแต่ผมก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดในบทวิเคราะห์ตามฉบับของผมนะครับขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งด้วยใจนะครับฝากครับนะสนใจนะครับอยากจะเข้ามาพูดคุยหรือว่าอยากจะได้นะครับทัศนะก่อนแข่งนะครับ1ชั่วโมงแต่ละคู่หน้าช่องยินดีให้คำปรึกษาในกลุ่มมีทีมงานมืออาชีพอีก3ท่านรอคุณอยู่ครับเจอกันในกลุ่มได้เลยนะครับบ้านบอล27ฟรีทุกอย่างครับไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วฝากหน้าช่องไว้ด้วยนะครับผม วันนี้คงต้องไปก่อนครับโชคดีมีทางใช้ขอให้ทุกท่านร่ำรวยครับไปแล้วครับสวัสดีครับ